ที่เราเล่น Roblox กันครับผมที่เป็นคลิปทำอุปกรณ์แต่คราวนี้เรามาเป็นโจรสลัดกันนะครับผม บังคับที่ก่อน ใครดูเคยดูวันพีซบ้างครับผม ซึ่งผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits ครับผมในเกม Roblox งงไหมงงไหมงงไหม Roblox ครับผมไม่ใช่ Robux วันนี้ก็อยู่กับผมนิวบี้ครับผม โอเคผมขอฟาร์มก่อนผม พอดีเงินหมดครับผม คิดวิธีใหม่ได้ครับผมนั่นคือการเอามาลากรวมกันแล้วก็ ฆ่าเขาเรียกว่าเชือกรวมครับผม เชือกอะไรนะ บัก ไม่มีเสียงเสา ผลไม้ปีศาจที่ผมใช้ก็จะเป็นของหนอนดำครับผม อาวุธผมจะเป็นมือกับ ดาบคู่ครับผมดูโอคาตานะครับผม อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง ไม่มี โอเคแค่สองตัวนี่ครับผม ผมก็เล่นมาประมาณสัก2-3 วันครับผมเลเวลอยู่ที่78ครับผม ซึ่งน้องผมก็ชวนผมมาเล่นเองครับผมผมก็เลยเล่นได้ ซึ่งช่วงนี้น้องผมเลเวลอยู่ประมาณ40กว่า ไม่ใช่40กว่า50กว่าเลย ซึ่งผมเพิ่งเปลี่ยนผมใหม่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเองครับผมตอนนี้ผมใช้เป็นผลสโมกครับผมแต่ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเค โอเคครับผม มีคนใช้ผลไม้ปีศาจแถวนี้เหรอวะ ขอไปเยี่ยมทักทายเขาหน่อยด้วยกัน ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มีใครอยู่นี่หว่า เขาอาจจะไปแล้วก็ได้โอเค ไอ้พวกที่อยู่ตรงนี้มันจะโหดกว่าไอ้พวกที่อยู่ตรงนั่งกินนะครับผม ซึ่งเรียกว่าผมค่อนข้างที่จะอัพช้าผม ก็แหน่แล้วนะผมเรียกว่าเยอะแล้ว ซึ่งที่เราบอกผมอาจจะทำต่อไปเรื่อยๆครับผม ก็ผมติดนะครับช่วงนี้ว่าห้างแมงผมไม่ทำหรอกเพราะมันไม่มีอะไรทำปูมัมก็เพิ่งมา แต่ผมไม่มีตัวดำสุมนะ อยู่เลเวล1 stamina อยู่เลเวล1ครับ ขอดูก่อน บอลเหมือนตกเลย <laughs> เอาก่อนนิดนึงครับโอเคเอาให้มันได้ก่อน ค่อยดีขึ้นหน่อยถึงว่าเปิดแล้ว มา โอเคน่าจะได้เนาะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ผมขอไปฟาร์มเหมือนเดิมก่อนนะครับผม เงินผมก็เหลือแค่8,000เอง ซึ่งผมจะทำให้เงินถึงประมาณ สักประมาณ 2-3 หมื่นแล้วกัน คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยแล้วกันนะ คนไหนอย่างนั้นนะ คลิปนี้อย่างน้อยผมต้องถึงเรียกว่า80ให้ได้ ปัก ปัก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  มาดีมาดีปุ๊บปุ๊บ มาดีมาดีปุ๊บ โอเค skill มา ยิงบอกเหมือนตกเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รอ skill cooldown ก่อนครับ ปัดไปทีเดียว โอเค17แล้ว ฝากอีกสัก2ตัวก็ได้มันจะได้ด้วย79ครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไงเสียงโคตรจะเท่เลย บอกเสียงหน่อยเฮ้ยเสียงเพิ่ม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  นี่ก็บอกเกินไป ลดมันนิดหน่อย อัพก่อนเลยกันนะ ว่าทำไมบอลมันตกเลย ปุ๊บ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  อัพได้แค่นี้ โอเคครับผมจะพาไปทัวร์เกาะอื่นครับผม อย่างแรกก็ต้องจ่ายค่ารถก่อนแล้วกัน ที่จริงแล้วผมสามารถบินไปได้เลยแค่ผมน้อยปีศาจอันที่แล้วนะ โอ้150โอ้อย่างเท่เลยโอ้ อีกไปผมไม่สามารถดำน้ำได้ โอ้โอ้ ยึบ คุยเสียหน่อย ถึงเวลาออกท่องเรือ ระหว่างนี้ก็ฟังเพลงไปทีเดียวก่อนนะครับผม เป็นหลังการจบแล้วต่อไปก็ ผมจะไปฆ่านายกนะครับผม หมายถึงนายกในเกาะนี้นะครับผมไม่ใช่นายกในชีวิตจริง พี่สมบัติก่อนไม่นึง เกาะนี้ก็จะเป็นเกาะของพวกลิงนะครับผมแล้วว่าของมันก็จะเป็น14แต่ผมก็ว่า79แล้วก็คุณรู้กันนะครับผม ปัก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  ปักปักปัก มีใครใช้ผลโลมอยู่ในนั้นด้วยนั่นน่ะ จะไปฆ่านายกในนั้นไง ซึ่งเขาบอกว่าผมอาจจะตายก็ได้นะ ใช่หมอนี่ใช่ไหมที่เป็นใช้ผงบูมนะ ฆ่านายกไปแล้วด้วย เฮ้ โอเคผงบูมหายไปแล้ว ผีก็เปล่า ลากได้เว้ย มาดิเฮ้ย เดี๋ยวเปล่าไว้ลง โอ้ ไปดูขาแล้วนายก โอ้ วิ่งตามเลยทีนี้โอเค ผมอยู่เกาะที่ผมอยู่ยังเป็นเกาะทะเลทรายครับผม ซึ่ง กว่าผมจะออกจากเกาะนี้ได้ก็ต้องเรียกว่าเกาะ10อีกแล้วครับผมอย่างน้อยอ่ะ ซึ่งผมไม่ปีศาจที่ผมใช้ก็เป็นสายโลเกียซะด้วย มันตัวที่นี่จะโหดกว่าที่ที่แล้วนะครับผมเพราะที่ที่แล้วไปแค่ด่านที่2เองอะนะ ที่จริงแล้วผมอาจจะมีผ้าคลุมก็ได้แต่ผมไม่มีผมไปซื้อมาแต่มันก็ไม่ได้ครับผมเป็นไรไม่รู้บั๊กจริง ซึ่งผมก็จะเล่นในโทรศัพท์มือถือนะมือถือไม่ใช่มือสือสิ เหมือนที่ไอ้คนที่มันตบผมทีเดียวผมตายแล้วครับผมมัน ใช้ผ้าคลุมหนวดขาวครับผมซึ่งผมยังไม่มีทีเลย สบองเรือผิดทุกที คนจริงต้องเรืออันนี้ดู โอเคไปที่เกาะลิงเสร็จแล้วผมก็จะไปที่เกาะอื่นนะครับผม เพลงนี้มาอีกแล้ว ปึ๊บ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  โอเคนี่คือเกาะที่ผมเพิ่งมานะครับผม ซึ่ง มันมี Easter egg อยู่ด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาดู Easter egg นะครับผมเห็นช่องนี้ไหมเข้าไปได้ครับท่านผู้ชมแล้วจะมี NPC เขียวๆตรงนี้คือซังจีเขาจะขาย ขาไก่ให้ผมครับผม ดูเราจะเอาขาไก่ไหมล่ะแค่100,000แค่150,000เองนะซึ่งดูผมครับเงินผมแค่10,000ผมไม่มีหรอกครับผม ซังจิเวอร์ชันนี้หลอกว่ะในอนิเมะซะอีกนะเนี่ย ปุ๊บ ซึ่งบล็อกเกาะนี้ก็ โดนตบไปแล้วหรือยังเนี่ย ปึ๊บ โอ้หีบสมบัติ โอเคน่าจะโดนตบเลยครับท่านผู้ชม ไปที่ไหนมีแต่คนตบบอสทั้งนั้นเลย อย่างน้อยก็เจอหีบสมบัติที่รักของผมอยู่นะครับผม กลับเครื่องเรือผมจะพาทัวร์เกาะอีกเกาะนึงครับผม เกาะนี้ก็มีอะไรมากอะ ปึ๊บ ที่จริงแล้วผมอาจจะถ่ายคลิปวันที่2ที่ผมเล่นก็ได้แต่ผมขี้เกียจอะนะ ก็เลยมาถ่ายวันตอนนี้เลย ฟังเพลงอีก โอ้ว้าวไม่ใช่ปลุกแสงสินะ มาผมจะมาล้างแค้นผมวันนี้ผมจะมาฆ่านายกให้ได้เลยครับผม แต่เวลามันก็12 นาทีนะแต่ผมว่าอัดสักไม่กี่นาทีก็น่าจะจบแล้วตอนเนี้ย ปุ๊บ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  ผมต้องฆ่านายกให้ได้ถึงผมจะเลิกอัดทั้งนั้นผมไม่อัดโอเค แต่คนเราเห็นของฟรีไม่ได้ต้องออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเกาะเงินที่จะไปตีนายก ขอรับไว้ก่อนจะได้คุ้มๆหน่อย เย่ นายกยังไม่เจอเลยนะโอ้นายกยังไม่เกิดต้องรอต่อไป รอยาวๆแต่ก่อนที่จะรอยาวๆขอเปิดฮาคิรอก่อนด้วยกัน เป็นไงโคตรเท่เลย เอ้ยเกิดแล้วนายกเกิดแล้วครับผมนี่คือหน้าตาของนายกในเกมนะขอย้ำว่าในเกม มาเปิดกอได้เปรียบถือคดีว่าเปิดกอได้เปรียบพ่อพี่น้อง เจ้านี่ก็น่า ระวังเอาไว้ให้มากๆครับผม มันควรระวังนี่ครับต้องควรระวังเอาไว้ให้มากๆ มันก็ใส่ผมอย่างรุนแรง มาดิเฮ้ยเก่านักกับวัยรุ่น อุ้ยอุ้ยนี่ครับรออะไร เปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมเปิดก่อนได้เปรียบ เปรียบ ปุ๊บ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  นี่ขนาดผมเรียกว่า79เนี่ยมันจะเก่งอะไรขนาดนี้เลยโคตรเสียเลยไง เอื้อ อย่างเงี้ยครับมันเถื่อนมากจากนี้ว่ามันจะเยอะก็ตาม แล้วมันมีบล็อกมันมีคุณสมบัติของบล็อกก็คือผลโลเกียไม่สามารถทำอะไรมันได้ครับพี่น้อง โอเคก็จบเพียงเท่านี้ครับผมกับความล้มเหลว EP หน้าผมจะมาตบมันให้เละไปขี้เลยครับไม่จะไปขี้ดิ